มึนหัวเจ้าค่ะ กับสบายดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วเจ้าค่ะ เครื่องกำลังลงเจ้าค่ะ เครื่องกำลังลงนะเจ้าค่ะ
นาที อุณหภูมิภายนอกโดยประมาณ 32 องศาเซลเซียส
17:20 เจ้าค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย
5 โมงแล้วนะ
ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าและใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ
เปิดโทรศัพท์ได้เจ้าค่ะ แล้วก็สูบบุหรี่ได้เลยเจ้าค่ะ
พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยครับ ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ตขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
ฟังเจ้าค่ะฟังนะคะ
หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้ว ท่านสามารถติดต่อพนักงานต้อนรับภาคพื้นของเราได้ครับ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่น การจองและการซื้อบัตรโดยสาร
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
ท่านสามารถตรวจสอบ 20 minutes past 5 p.m. and the outside temperature is around 32 degrees Celsius. For your safety, please remain seated, keep your seatbelt fastened. You can now use your mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarettes and vaporizer. Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your booking and purchasing tickets. Please visit our website at vietjetair.com or contact our call center at 02 089 1909. Please disembark the aircraft 10 rows at a time. We will inform you of the row number to disembark. Please allow passengers who sit row number 1 to 10 disembark first. For other passengers, have a seat, relax, and wait for your turn. Thank you for your cooperation.
สิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือ Special Privileges for Vietjet Air Boarding Pass holders. Present your boarding pass at 13 branches of Central Shopping Center. Get free welcome package valued up to 5,000 baht and VIP lounge access for two persons. Also receive Thai food set valued at 200 baht when spending up to 3,000 baht. Today till 31st of December 2022. Terms and conditions apply.
And please kindly stand by the aircraft upon exit. Thank you.
แกะ เออช่องที่8นี่แถว8แถว8ของเราน่ะ
อันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารแถวที่ 11 ถึงแถวที่
เอากระเป๋าเจ้าค่ะเอากระเป๋า
20 ครับ สามารถทยอยออกจากเครื่องบินได้ณขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, passenger row 11 to 20 now can disembark the aircraft at the front door. Thank you for your cooperation.
โอ้ย มีแฮงเด้
เดี๋ยวคือยายมาตนานี่แหละค่ะ กระเป๋าใบเดียวนะคะสามนางเจ้าค่ะ มาในชุดผู้หญิงลาวเจ้าค่ะ ไผน้อสิมาหาเนาะเจ้าค่ะไผน้อสิมารับสิเห็นไผน้อคนแรกเนาะเจ้าค่ะเนาะ จ้าเอ๋ไม่ได้มาเหยียบมานานแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้วเจ้าค่ะ นะ10 กว่าปีแล้วบ่ได้มาเหยียบสุวรรณภูมินะเจ้าค่ะ อันนี้คือถนนเลื่อนนะคะ ไม่ใช่บันไดเลื่อนนะคะ ถนนเลื่อนเจ้าค่ะ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน ไทยเวียดเจ็ตแอร์
บ่ว่ากันเด้อเห็นหน้าไผกะอันผู้ใดมาย่างผ่านกล้องนางนะคะ
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป นครศรีธรรมราช ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก 4 6
เฮ้ย ฉันน่ะไม่ได้มาเหยียบนี่น่ะประมาณ10 กว่าปีแล้ว แต่ว่าตอนเป็นเซลล์น่ะมาได ฉันมาขายของแถวนี้
จ้ะก็มาครั้งแรก แต่ว่า
เออ เป็นขายพวกกับพนักงานค่ะอย่างนี้เด้แถวนี้ แถวออฟฟิศแถวนี้ มาถึงก็ FC ก็มาช่วยหิ้วกระเป๋านะคะเนาะ มาถึงแล้วเจ้าค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วกำลังรอรถออกเจ้าค่ะกำลังรอรถออกนะเจ้าค่ะเนาะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
แม่นตอนนี้รถก็มาแล้วนะเจ้าค่ะเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนเด้อเจ้าค่ะเด้อ บุญของกระเทยบ้านนอกค่ะ
แม่เนาะ
เอ อ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมารับอยู่สนามบินแล้วก็
มาฮอดก็ต้อนรับขับสู้อย่าง
สิพาไปกินข้าววาสารเนาะเจ้าค่ะขอขอบคุณนะคะ ลงจากเครื่องก็มีคนมาซอยถือกระเป๋าอีกนะคะ
FC
มี FC มาซอยถือกระเป๋าอีกนะเจ้าค่ะนะ เขาก็ว่าอ้าวตัวจริงกับในกล่องกับ
บ่คือกัน
เออกับ
บ่ตัวจริงงามกว่า
กับเจ้า
ตัวจริงก็เป็นตาย้านกลัววะ
<laughs>
ว่าไปนะคะบ่แม่นนะเจ้าค่ะว่าตัวจริงก็สวยเจ้าค่ะ
ว่าไป กับเพิ่นก็ว่าอันตัวจริงอันงามกว่าอยู่ได้อัน
ตัวจริง ตัวเล็กเอาว่าตัวเล็กเนาะว่า
เวลาคุณเกบอกว่า
ใช่
ทำไมในกล้องอมราดำแต่ทำไมตัวจริงนางไม่ได้ดำเลย
แม่น ในกล้องทำไม ดำว่าดำเขียวจัง
เขียว
ก็บ่ได้ใช้แอปนะคะ
ดูเหมือนจะตัวใหญ่ประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ที่จริงแล้วก็
พอถ่ายในแสงนั่นบ่ได้เลยนะ
คนละอย่างนั่นแน่เนาะเจ้าค่ะเนาะก็สิดูแตกต่างเนี่ยจักหน่อยบ่แม่นว่าคนละอย่างเกินไปนะเจ้าค่ะเนาะ
คือถ่ายอัน ถ้าถ่ายอันคลิปเราบ่เคยอัน
แต่ว่าบ่ได้เชิงว่านางก็สิดำเกินไปนะคะก็แล้วบ่แม่นโตใหญ่เกินไปนะมะน้ำหนักของนางก็อยู่ใน50กิโลนะเจ้าค่ะเนาะ ส่วนนางเฒ่านี่จะบ่ถึงพี่น้อง40กว่ากิโลเองคิดเอาแค่นั้นแหละ 40กว่ากิโล
นางก็ยังสวย นางไม่ได้แก่เลย
เต็มที่45
นางไม่ได้แก่นางเดินมานางไม่ได้แก่มาเลย มีแต่
มาถึงก็ได้กินอาหารซีฟู้ดเลยค่ะ
แล้ว พี่น้อง ลงเครื่องมาเจ้าค่ะแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็พามากินอาหารซีฟู้ดเจ้าค่ะเป็น
บอกว่า มากรุงเทพนะกินอาหารซีฟู้ดให้สมใจกันลงมาได้กินนี่เลยค่ะ
แม่เจ้าค่ะ
มีมา
ถ้าได้ฮอดห้องซะพี่น้องเพิ่นก็พามากินอาหารซีฟู้ดอยู่ร้าน
กิ่งแก้ว
อยู่แถวกิ่งแก้วเจ้าค่ะอยู่ร้านกิ่งแก้วนะเจ้าค่ะเนาะ
แก้วซีฟู้ด
กิ่งแก้วซีฟู้ด พอดีเลยสิไปกินให้น้ำใจเลยเจ้าค่ะ พี่น้องจะได้ถอดแมสได้เข้าไป
แม่
ไปเข้าไปข้างในกันพี่น้อง
ไปเข้ามานั่น จะปลาร้าอย่างใหญ่เลย นางอำมาลา นางอำมาลาไปหา อุปกรณ์แล้วค่ะ
ไปคีบกุ้งนะคะ
ไป
มันก็มีถ่ายไปถ่ายเลยแต่พ่อจะต้องไปถ่ายไปเรื่อยๆมัน
อ๋อกระท่าเดียวเนี่ย เอาให้สมใจเลยค่ะอำมาลา เอาให้สมใจเลยค่ะ
กินกุ้งนะคะกินกุ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวกระเทยจะกินกุ้งย่างกุ้งเนาะ
เอาตัวไข่ๆเลย
กุ้งน่าจะสดๆนะเนี่ย
สดสดสด
เอาปูนั่นบ่เฮ้ยปูแดงก็มีไหน
สดมาก บ่ เอาปูมาบ่ปูไม่ค่อย ถ้าต่ำนะแซ่บอยู่ปูอ่ะ
โอ้ย
นาง
มันเต็มจานแล้ว
เอาอีก ผ่านมาหลายเทื่อ
วันนี้พี่เขาเลี้ยงนะ
มาฉันซื้อ
กินให้หนำใจบ่
เอาแต่อาหารทะเลเด้อมื้อนี้
เอาปูแดงบ่
เน้นทะเลอย่างเดียวนะ บ่เอาปูนะ
เป็นหยัง มันกินยากบ่
เธอจะเอามันกินยาก
ตอนนี้แล้วกูหมักมันจะกินยาก
ปูแดงนะ
นางว่ากินง่ายกินยังไงวะ
เอาแล้วแต่
อันนี้กินอะไรกินยังวะนี่
แมงดาบ่
มีไข่บ่
มีไข่ไหม มีไข่บ่
ไข่แมงดาเนี่ย
มีไข่บ่ล่ะเอาหลายๆเลยเฮ้ย <laughs> ขอโทษนะคะ
หอยแครง
โอ้ยหอยอันนี้นะ
หอยหวาน
หอยหวาน
กินหอยนางรมค่ะกินมา
เออเอาหอยนางรมนั่นแหละเธอถ้าก็ชอบ
แล้วก็นั่นต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เอออยู่ในหันมี
เราต้องไปตักเองน้ำจิ้มเอง
เด้นั่นน่ะมียอดกระสอบกระตีนข้างใน พี่น้องเอ้ยบ้านนอกเข้าเมืองกันแนวนี้นะคะสิวุ่นวายนี่เด้อ
อีหยังก็อยากจ้ะยังก็อยาก
<laughs> เฮ็ดอิหยังกะอยากค่ะโอ้ยโทษด้วยจ้าอุ้ยอุ้ยเอามาละล่นเลยเฮ้ย กุ้งล่นยิบให้แน่ เอามาละยิบไปเด้อ ยิบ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 กุ้ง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 ล่น
อย่าลงมาเลย
เออ <laughs> เฮ้ยแมงดาทะเลนะคะอันนี้คือแมงดาทะเลนะคะ ไปตักใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มได้ยัง
ยังเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
เก็บก่อน
เออไปเก็บแล้วค่อยมากันมานะ
มาเธอ
มาถ่าย ฉันถ่ายอยู่นี่บ่
นี่ค่ะได้ตั้งเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้ได้สาม
มีทั้งปูทั้งกุ้งนะคะแล้วก็
หอย
หอยนะ
หอยแครงบ่เฮ้ย
แล้วก็หอยแครง
หอยแครงตัวใหญ่
หอยแครงหอยนางรมพร้อมนะคะนางมากค่ะ
ปลา
คนค่อนข้างจะหลายนะคะนะ
หลายมากเลย ปลา พี่เขาไปใส่เลย
หอยหางแม่
เห็นอยู่ไว้ เธอมีหางสันติ ฮะ เธอมีหางเหรอ เห็
ย่างค่ะ
นแต่หัวค่ะหางบ่มีค่ะ อันนี้ก็เอามาแล้วนะโคราชยังไปลำเลียงอยู่นะคะยังไม่พอ ย่างก็ย่าง
หอยมาหอดกับบริสุทธิ์ขาหัวหางนะคะ
เออ ย่างเราได้บ่ ย่างหลายๆถากุ้งนะย่างไว้ย่างไว้แล้วก็ไปอัน <laughs> โผดโพอะไรนะพี่น้อง
บ่เคยบ่เคยพอ
<laughs> บ่เคยพอกุ้งสดยังปิ่งรึบๆอยู่นั่นน่ะ
บ่แม่นว่าบ่เคยพอดอกบ่ได้กินมาหลายปีแล้ว
บ่ได้กินดาวแล้วมาเลยก็อยาก
เมื่อก่อนกินแต่ซุมื้อดอก
โดนแล้วบ่ได้กินมันก็อยากเนาะเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ย่างนะคะ
นางโพล่าเอาอันแมงดามันไข่มันอยู่ข้างล่างนะบ่เฮ้ย เฮ้ยโพล่าไข่มันอยู่ตรงไหนนะ
คุณละ กินเบื่อจังสิมากินอาหารบ้านนอกจ้ะ
<laughs> นางนี่ก็เมาแต่ปูค่ะเอาทุกชนิดปูเลยบ่
ชอบกินปู
เออแต่ อ่ะพอแล้วบ่ไปเอาอีกไปเฮ้ยไป ไปเอาเครื่องเคียงไหมล่ะแบบลา เครื่องเคียงหอย
แบบน้ำจิ้มก่อนนะเจ้าค่ะ
เคียงหอยนางรมน่ะ แล้วฉันจะพลิกขา
แซ่บบ่แซ่บบ่เจ้าค่ะขอบคุณนะคะสำหรับเจ้ามือจากพี่ เลียวนะเจ้าค่ะเนาะเป็นคนอีสานคือกันนะเจ้าค่ะเนาะ
พอมันเรียกไปส่งคนแค่
ฮะ
ไม่ครับสนามบินพอมาเรียกเขาไปส่งอยู่คู่เอง
ปี วาสนากระเทยบ้านนอกไปรับตั้งแต่สนามบินแล้วก็พามากินอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะแล้วก็
ส่งอยู่ฝั่ง
ไปส่งพร้อม อ๋อไปส่งอยู่
คนละฝั่งเลยนี่
บ่
กิ่งแก้วอยู่คนละฝั่งเลย
กิ่งแก้วนะเจ้าค่ะอยู่กิ่งแก้ว กับบริมาแท่นี้โดนหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยลืมแล้วจ้ะค่ะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นหลายหลายมึงแน่ไพ่กระเหลื่อมยาบยาบโอ้ยปวดกระโบกตาเด้ <laughs> บ่ทันได้คำได้มืด กินมันอิ่มอีน้อยกินมันอิ่ม
ยังว่าบ่ได้กินอยู่
ปี๊บมื้อนี้เผาเต็มจานจะกินเบิดบ่คะ
เอาให้น้ำก็ลาดเด้อนะน้ำ
ฉันน่ะกินฉันอิ่มแล้ว
กินมื้อแรกเลย
อิ่ม
กินมื้อแรกเลยค่ะ ลงเครื่องมาได้กินเลย
เออ เฮ้ยลงมาบ่ทันได้พักผ่อนซ้ำได้มากิน <laughs> มานั่งกิน กินให้มันสาใจไปเลยเจ้าค่ะ โอ้ยบุญปาก บุญปากนั่งกระเทยเถ่าจ้า <laughs> เออกินหอนนางสีเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนางสีก็ตามลงมาเจ้าค่ะเนาะ
ส่วนนั้น
ตะเวนก็เริ่มค่อยค่ำแล้ว ตะเวนก็เริ่มค่อยค่ำแล้วโอ้ยตะเวนเริ่มตกดีแล้วคิดฮอดบ้านเด้สู คิดฮอดเฮียนเด้บัดที่เนี่ย <laughs> บ้านนี้อยู่ให้อยู่หน้าเฮาก็เขียดอยู่หน้าห้องอีแบบอีแบบอีแบบเลยล่ะ อยู่ทางเพียบเสียงบลึมบลึมอยู่พี่น้องโอ้ยนับตั้งแต่บรรยากาศนะคะ สูบอากาศเข้าไปแต่ก็มีแต่ อ๋อมันจะคิ้วๆจังไดบ่ อากาศบ่บริสุทธิ์อยู่คือบ่คือบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะเนาะ คนค่อนข้างจะหลายเด้อพี่น้อง ร้านบุฟเฟ่ต์
โอ้โหนี่เป็นบางกอก กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
อีหยังก็
คนเดิน โอ้โหนี่
<laughs> โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา ผู้คนมากมายหลายตา
มาใน ก็โลก อ๋อแซ่บแซ่บ
มาเพื่อนลงมาฮอดกับแบตกับเบิดต่างคนต่างกับเบิดเนาะพี่น้องเนาะเจ้าค่ะเนาะก็เลยบ่ได้จับฮอดโทรศัพท์บ่อยากจับซ้ำค่ะเพราะว่าไปประหยัดแบตเนาะเจ้าค่ะเนาะ มื้อนี้พี่เพิ่นก็เป็นเจ้ามือมาเลี้ยงเนาะเจ้าค่ะขอขอบคุณนะคะขออนุญาตเพิ่นเด้อเจ้าค่ะจังได้ถ่ายเนาะเจ้าค่ะเนาะ
มันบ่ทันมีหมองขาดแบต เข้าวะ
ไปสอบกินอิ่มแล้วก็กลับไปนอนแล้วพักผ่อนนะคะ
ดื่มไปเลยคันเบียร์ซอยเจ้าเลย
ไปใช้เถอะ
ให้เจ้าดื่มเพื่อลืมเขา
เอาอีก
ปี๊ดย่างกุ้งไปซี่โตก็ยังคือเก่าอยู่จ้า
มันบกินมานี่
<laughs> อิ่มแล้ว
เอา ว้าว กินเบอร์เกอร์เขาจะปรับเด้อ
โอ้ย
เธอโดนปรับเธอเสียนะคะ
แก้ข้าวก่อนจ้ะค่ะ ข้าวป่ะ มาแม่เจ้าค่ะกินอาหารทะเลนะจ๊ะคะกิ่งแก้วนะคะ โอ้ยโปรโมทร้านเขาแหละลดราคาให้กระโบรู้
หมดเลย
<laughs> โปรโมทร้านเขาแหละ
เอาอีกบ้างเอาอีกบ้าง เอาอีกบ้าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะค่ะ
อร่อยด้วยใจ พอแล้วจ้า อร่อยเลย
กินให้ลืมประเทศลาวไปเลยค่ะ ว่าไปนะพี่น้อง เป็นแบบได้จากบ้านเกิด
ใหญ่
ยังได้คิดฮอดคือเก่าจ้ะค่ะ
เอาอย่างมานั่นน่ะ
กระปุกหมด
ฮะ
แล้วก็กระปุกหมด
เป็นอะไรแก้ยากเลยเนาะแก้บุเกะว่ะ
เออแกะบ่ได้เลยอ่ะ ก่อนนางชอบไปกินมังกรซีฟู้ดมันจะมีหอยนางรมตัวใหญ่ แล้วก็มี
ไหนมันเนี่ยแม่งดา
เห็นในกินเห็นแนวกินในเมื่อแล้วก็ตาสวยก็ท้องอีกค่ะ
ไข่มันเป็นไข่
เอามาแล้วก็จะกินบ่เบิดแล้วที่เนี่ย
เออเมื่อไหร่บ้าง เออยังไม่ได้ เมื่อไหร่บ้างนั่นแหละ แม่ย่างไงในแมงดาเนี่ยเมื่อไหร่บ้าง
เด้อ
แม่ย่าง เมื่อไหร่ แล้วลูกพี่
ได้กินสมใจพี่น้องเอ้ย
สมใจอยากนะ
ในอื่นก็ได้มีแล้วค่ะ เอาปูแล้วก็กุ้งปลาหมึกมี3อย่างที่น่ากินนะคะเนี่ยค่ะ
ปูยังหลายนั่นเด้อขนาดเด้ออย่ามาย่างได้เด้อ
บ่ค่อยหลายมันก็น้อย
ปูแดงค่ะ เดี๋ยวจะลองกินดูนะ ว่าแซ่บหรือบ่ ปูแดงมันสิแซ่บคือปูนะบ้านเฮาอยู่บ่เนาะจ้าเนาะ
สูบปูนาอะไรปะ
เพราะมันกันนั่นล่ะ ต่างแค่ว่ามันโตใหญ่
แม่นบ่
ตายมันกล้ามใหญ่สิว่า
รสชาติมันคือปูนาบ่
ก็คือปูนี่ล่ะ มันเป็นปู
ปูทะเลเนี่ยมันก็จะเข้มหน่อยๆ
ลำที่อยู่ว่ะ
เป็นอะไรเพิ่นนี่บ่
นี่ค่ะนี่มัน ร้านใหญ่
แก่แล้วยังโง่
กินยากปู พอเลยค่ะ พอเลยค่ะ
แมงดา แมงดาปีกทองเจ้าค่ะ
<laughs> อย่าใช้คำนั้น
เอาก็มันนาลีนี่นะมันก็สีทองทอง
เอาเหรอ
โอ้เนี่ยนะพี่น้อง แมงดาปีกทองแซ่บนะคะแซ่บ
แมงดาเราต้องกินมันไม่ใช่มันกินเราอยู่เนาะ
Yes I understand เราต้องกินมันนะคะใหญ่มันกินเรามันแค่ตัวนิดเดียวเอง
เออ
เพราะฉะนั้นต้องแกะ เนื้อมันออกมาแล้วก็น้ำจิ้มราดกินค่ะอร่อย
มันกินจังไดสุกเคยบ่เคยกินแมงดา
บ่เคยกินแมงดาปีกทองปะคะ
บ่
แก่แล้วยังโง่
<laughs>
เขากินจังไดล่ะเธอบอกฉันรู้
แต่กินคือแมงดานี่แหละแต่ใหญ่แมงดากินข้าวแมงดากินข้าวมันบ่เหลือ มันแหบค่ะ
เธอมันก็บ่ไม่มองกินนะแมงดานะบ่
ต้องกินมันนะ
ไม่มองกินเลยแมงดาน่ะนะเนื้อนะมันก็บ่มีเลยอ่ะ
แมงดาปีกทองของแท้
ในสายแมงดา
แล้วก็เบิ่งจ้ะ
แมงดาปีกทองยังคือบ่มีเนื้อคะ แต่ว่ามันมีไข่นะคะ
<laughs>
ไข่เต็มท้องเลยเจ้าค่ะ
โอ้ยเธอเอาไปกินแล้วเขาว่ามันเต็มท้องก็ได้มันฉันแน่บ่เห็นไข่จะไข่อยู่
นี่ไง
ใส่อันนี้นะไข่มันนะไข่
ตัวเต่าเนี่ยเป็นไข่
นี่โง่
นะ
<laughs>
บ่เห็นไข่
เอาไข่มันก็อันนี้น่ะโอ้ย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  แล้วก็คือเห็น
อุ้ย
เอาเหรอ
อุ้ยผู้ใดมันเข่ากินเลย
ไข่น้อยๆนะ
โง่
มันบ่หลายมันคือตัวใหญ่
โอ้ เธอเอาบ่วงฉันไปดิ
แต่แมงดาตัวใหญ่ตัวละ350
โอ้
350 400
ไข่มันบ่อันนี้นะ
ทางนั้นอิ่มแล้วบ่จ้าทางฝั่งนั้นเจ้าค่ะ
ทีมสิกินให้มันหลาย
กินให้สะใจไปเลยบ่เจ้าค่ะ เธอ อิ่มแล้วเธอก็ ไปจกข้อออกมากินไหม สั้นแล้วก็ไปแล่นหอบร้านเขานี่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 
อะไรเป็นโรคมา
ปี๊บเนาะเมืองกรุงเนาะนี่ขนาดบ่ทันได้ข้ามนี่นะ ไฟนะเฮ้ย
บอกคือเก่าบ่
เฮ้ยลูกครึ่งสมารอแท้
ใช่เดี๋ยวก็คือ
อิ่มแล้วเจ้าค่ะก็จนมืดแล้วพี่น้องรู้สึกจะร้อนแล้วเจ้าค่ะอยากเมื่อหาบน้ำอาบในแล้วเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะมาทั้งนี้ก็ขอมลาพาจากกันนะเจ้าค่ะค่อยพบพ่อกันใหม่นะเจ้าค่ะเนาะโดยสบายดี ที่สำคัญก็ขอขอบคุณเอื้อยเด้อเจ้าค่ะมาเลี้ยงหมูกระทะหมูนะเจ้าค่ะนะ มาเรียงเป็นเจ้ามืออาหารเย็นวันนี้เจ้าค่ะเนาะขอบคุณมากมายเลยเจ้าค่ะ